แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ทุกๆท่านเลยนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยเนาะเพื่อที่จะไม่ได้เสียเวลาแม่ แอดบนดินแผ่นฟ้านะคะทุกคนแอดมินเอา2ภาพมาให้ฟังแอดมินเดอร์ภาพแรกเป็นภาพที่แอดมินนำเสนอในงวด1สิงหาคม ภาพนี้แอดมินเอามาจากคลิปที่แอดมินนำเสนอนะคะทุกคนถ้าไม่เชื่อแอดมินลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้เนาะมีหลักฐาน แล้วก็ภาพที่2เป็นภาพที่แอดมินได้แนวทางมาของงวด16สิงหาคมก็คืองวดนี้ แล้วก็ถ้าพูดถึงผลงานเก่านะคะของใบขวามือ มันไม่ตรงกับ ใบซ้ายมือนะคะที่แอดมินได้นำเสนอไปงวดที่แล้วเนาะแอดมินก็งงๆอยู่ที่แรกได้ข้อมูลมาวัน2วันแล้วนะคะแม่ๆแต่ว่าคิดในใจอยู่ว่าจะนำเสนอดีไหมเพราะกลัวว่า เจ้าของแนวทางเขามาดูแล้วเขาจะคอมเมนต์ว่าหรือว่าด่าแอดมินนะคะเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ประมาณช่วง เดือนกุมภาหรือมีนานี่แหละแม่เหมือนเอาแนวทางท่านหนึ่งมาแล้วทีนี้แอดมินเอามาเทียบ ของผลงานเก่าแล้วก็ผลงานใหม่เนาะแอดมินก็ไล่ดูผลงานเก่าที่แอดมินนำเสนอแล้วก็ผลงานใหม่ที่ได้มาเงี้ยเลขมันไม่ตรงกันไงเหมือนเขามีการแก้ไขเลขแล้วเหมือนเจ้าของแนวทางเขามาเจอแอดมินก็เลยโดนด่านะคะซึ่งคลิปนั้นแอดมินก็ลบไปเลยเนาะไม่อยากมีปัญหานะทุกคนไม่อยากโดนด่าด้วยไม่ใช่อะไร แต่ว่าในใจแอดมินที่ตัดสินใจมานำเสนอในวันนี้ก็เพราะว่า คือมีแต่แม่ๆพ่อๆพี่ๆติดตามหนูไงหนูก็อยากนำเสนอเป็นข้อเท็จจริงแล้วก็ให้ทุกคนตัดสินใจนะคะทุกคนเนาะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางเลยละกันบนดินแผ่นฟ้า16สิงหาคม ใบขวามือเนาะให้เลขมาคือ2 3 4 5 6 7 8 9นะคะแม่ๆ2 3 4 5 6 7 8 9ไม่มี0และ1นะคะเนาะงวด16ไม่มี0และ1ส่วนผลงานเก่าใบซ้ายมือคือใบที่แอดมินนำเสนอในคลิปเขาให้3 4 5 6 7 8 9 0ซึ่งผลงานนะคะสอบไม่ผ่านเนาะแม่เนาะเลขมันออก0 4 1 4 6นะคะทุกคนเนาะใบซ้ายมือเด้อเลขมันไม่ผ่านแล้วแต่ว่าขวามือดูผลงานเก่าอ่ะ มันเป็นเลข0 1 2 3 4 5 6 7นะคะทุกคนเนาะแล้วเขาก็มีการแบบเท่ากับ0 4 1 4 6แล้วก็มีการขีดถูกนะคะทุกคนก็พิจารณาเอาเลยแล้วกันเนาะแม่ๆเพราะว่าถ้าหนูโดนด่าต้อง support หนูด้วยนะ <laughs> ต้องเป็นเกราะป้องกันให้หนูด้วยนะทุกคนเนาะอย่าปล่อยหนูไว้ท่ามกลาง ความเงียบเหงานะคะทุกคนเนาะความเงียบเหงาคืออะไรทุกคนเนาะความเวิ้งว้างอะไรอย่างนี้เด้อ <laughs> หนูก็กลัวโดนด่าเหมือนกันเนาะเอาจริงๆให้แม่ๆทุกคนพิจารณาเอานะคะทุกคนเนาะ16สิงหานะแม่2 3 4 5 6 7 8 9ส่วนผลงานเก่าเนาะซ้ายมือเป็นผลงานเก่าที่แอดมินนำเสนอส่วนผลงานเก่าใบขวามือเป็นที่แอดมินได้มาใหม่ของงวด16สิงหาคมนะคะก็ลองพิจารณาเอาเลยแล้วกันเนาะ <laughs> บนดินแผ่นฟ้าเด้อแม่ ต่อกันที่แนวทางของตะพาโชคนะคะ ดูงวด 16 สิงหาคมนี้เลยเนาะ ใครจะดูงวดเก่าผลงานเก่าก็ย้อนดูในรูปภาพได้เลยนะคะแม่ 1 สิงหา 16 กรกฎาคม 1 กรกฎาคมเนาะ มีผลงานในรูปภาพอยู่ 16 สิงหาคมนี้ร้อยบนแอตตาให้ 6 10 บนให้ 5 และ 6 ฟัน 6 10 ล่างให้ 9 และ 0 นะคะ แอดมินขออนุญาตพูดซ้ำอีกรอบเนาะร้อยบน 6 10 บน 5 และ 6 ฟัน 6 10 ล่างให้ 9 และ 0 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของตะพาโชคนะคะ ซึ่งพี่ๆก็คอมเมนต์ถามหากันเยอะมากๆเลย เหมือนเขาจะทยอยปล่อยมานะคะแม่ๆเนาะ ตอนแรกปล่อยแบบ 10 บนมา แล้วก็ปล่อยร้อยบน แล้วก็ปล่อย 10 ล่างมาเมื่อคืนนะคะแม่ๆ อันนี้แอดมินได้นำเสนอไปในคลิปมิสเตอร์บอลแล้วแต่ว่ากลัวหลากหลายท่านไม่เห็นเนาะ น่าจะดูกันแต่แนวทางของมิสเตอร์บอลนะคะทุกคน แอดมินก็เลยมาลงคลิป EP 12 ให้ซ้ำอีกรอบเนาะแม่แคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าติดตามแล้วก็สูตรเดินดีไหลดีเนาะ ดูจากผลงานเก่านะคะ เป็นผลงานเก่าที่มีจริงใช้จริงแล้วก็ของจริงนะคะทุกคนแม่แม่แคปหน้าจอนะคะ ตะพาโชคเด้อ ต่อการที่แนวทางของดอกไม้และสายลมนะคะ ผลงานเก่าเลขออก 04146 หลุดนะคะแม่เนาะ หลุดทั้งชุด 2 ตัวเจาะแล้วก็ 3 ตัวเจาะเลย ไม่เป็นไรเรามาชมงวด 16 สิงหาคมนี้กันเลยนะคะ ปล่อยมาเมื่อคืนนะคะ วันที่ 10 สิงหาปล่อยมาประมาณ 2-3 ทุ่มนะคะ ทุกคนเนาะก็ให้หางเดียวแคนๆ32 แล้วก็ 932 นะคะ ทุกคนเนาะรู้สึกว่างวดนี้จะพิเศษหน่อยมีเลขกันมาให้ด้วย ตัวกันก็คือ 382 แล้วก็ 82 นะคะแม่ๆก็ยังมีคนถามหาเนาะรัฐบาลไทยของดอกไม้และสายลมแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ ต่อกันเลยแอดซุยนะคะแม่ๆเนาะซุยเดอร์สอเสือสระอุยอยักษ์ปล่อยมาเมื่อคืน ผลงานเก่า 1 สิงหาคมหลุดนะคะแม่ๆเลขออก 41 แล้วก็ 46 เนาะแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ปล่อยรัฐบาลไทยมาให้แล้ว 13 16 18 36 38 แล้วก็ 68 นะคะ แม่ๆมีแต่ชุดเลข 2 ตัวเจาะนะ 13 16 18 36 38 แล้วก็ 68 นะคะ ชุดของแอดซุยถูกใจแม่ๆพ่อๆท่านไหนไหมคะ คอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินได้เนาะแม่แคปหน้าจอไว้นะคะ ตามต่อกันที่แนวทางของแอดนางฟ้านะคะ แม่ๆ2ใบน้อยๆเป็นผลงานเก่านะคะมันเป็นชุดเต็มเหรอแอดมินก็ไม่เคยเห็นนะ แต่ปกติจะเห็นแต่ใบกลางนะคะทุกคนใครพอทราบคอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินทีเนาะของแอดนางฟ้าเด้อแม่เด้อใครพอทราบนะ ก่อนคอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะว่าเป็นแนวทางของแอดนางฟ้าเนาะมันเป็นใบไหนทุกคน หรือว่าเขาปล่อยเป็นชุดเต็มมา เพราะว่าแอดมินไปเจอข้อมูลมาเนาะดูชุดเต็มของงวดวันที่ 16 ก็เลขวิน 5 6 7 3 4 เนาะตัววิ่ง 5 และ 6 2 ตัวเจาะ 5 3 5 4 5 5 6 3 6 4 6 5 7 3 7 4 แล้วก็ 7 5 นะคะแม่ๆ แล้วก็ใบกลางเป็นเหมือนที่แอดมินนำเสนอของงวดวันที่ 1 สิงหาคม แล้วก็นำเสนอไปแล้วคลิปหนึ่งของต้นงวดวันที่ 16 นะคะ ในสูตรเขาอ่ะใบกลางมันหลุดนะคะเนาะดูเขาก็เขียนอยู่เนาะว่า 41 หลุด แล้วก็เขาให้มาเป็น 389 จับให้ 2 ตัวคือ 3839 เนาะแล้วแอดมินก็เลยงงว่า ใบขวามือนี่มันเป็นชุดเต็มหรือว่ายังไงทุกคน อันนี้เอามาให้แม่ๆพิจารณาดูนะคะเนาะ ใบซ้ายมือ 1 สิงหาคมเนี่ยเขาบอกว่าเลขเขาเข้านะคะ ก็คือ 46 เข้าล่างเนาะสูตรเขาสอบผ่านเขาว่างั้นแล้วก็เลขวิ่งรูด1และ4นะคะแอดมินก็เลยเอาทั้ง 3 ใบที่แอดมินมีข้อมูลเลยเอามาให้แม่ๆดูเลยนะคะ ก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยเนาะบางทีแนวทางมันเยอะทุกคนแอดมินก็งงนะดูไปอะแต่ก็จะพยายามที่จะเอาใบที่นำเสนอไปแล้วของงวดเก่าอะมาขึ้นให้ด้วยเผื่อแม่ๆจะได้ตัดสินใจถูกนะคะ ต่อด้วยแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์พีผลงานเก่าเลขออก 41 แล้วก็ 46 นะคะแม่เนาะหลุดทั้งชุด 2 ตัวเจาะข้างบนแล้วก็ข้างล่าง ส่วนงวด 16 สิงหาคมนี้อาจารย์พีให้ข้างบน 72 75 42 45 ให้ข้างล่างคือ 42 45 92 แล้วก็ 95 นะคะทุกคน อาจารย์พีนะคะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาดูเด้อมีตัวเลขที่ชื่นชอบไหม รู้สึกว่างวด 16 กับงวดของวันที่ 1 มีเลขที่ซ้ำกัน 1 เลขคือ 95 นะคะ แม่ๆเนาะ 95 เนาะนอกนั้นก็ไม่มีซ้ำนะคะ ก็เก็บไว้พิจารณาดูนะคะ อาจารย์พีค่ะ ต่อกันที่รัฐบาลไทยของแอดกัปตันนะคะ ผลงานเก่า 1 สิงหาคม เลขออก 41 นะคะ ให้ 14 เป็นตัวกลับสูตรก็สอบผ่านนะคะแม่ๆ แล้วก็งวดใหม่ 16 สิงหาคมนี้เนาะ 10 หน่วยบนเขาชน 4 และ 9 ชุด 2 ตัวเจาะ 94 99 90 44 49 40 54 58 แล้วก็ 50 นะคะ แม่ๆ มีตัวเลขที่ตรงใจไหม มีตัวเลขที่ตรงใจแอดมินอยู่เนาะทุกคนเนาะ ขอไม่พูดละกันพูดบ่อยแล้ว ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆจะเบื่อเอานะคะทุกคนเนาะ แคปหน้าจอไว้นะคะแอดกัปตันเดอร์มาต่อกันที่แนวทางของแมงปอนะคะ แม่ๆใบน้อยๆซ้ายมือ 2 ใบ อันนี้เป็นผลงานเก่าเนาะก็เลขออก 04146 หลุดเลยนะคะแม่เนาะไม่เป็นไรถ้ามองไม่เห็นนะแม่ภาพมันอาจจะน้อยนะคะ ทุกคนเนาะแต่ว่าแอดมินต้องการที่จะขึ้นเพื่อที่จะเปรียบเทียบให้แม่ๆดูทั้งผลงานเก่าแล้วก็ผลงานใหม่เนาะมันหลุดก็ไม่เป็นไรมาดูงวด 16 สิงหาคมนี้กันเลย ข้างบน 3 ตัวเจาะ 915 916 925 926 905 แล้วก็ 715 นะคะแม่ๆตรงใจแอดมินอยู่ 905 เนาะ ตามตลอดนะคะ ตามทั้งปีตามทั้งชาติเลยเลขนี้ แล้วก็ข้างบนข้างล่างของแมงปองวันนี้ 15 16 17 25 26 05 91 95 แล้วก็ 96 นะคะทุกคน ชุดสรุปพิเศษนะคะแม่ๆ ใบสีฟ้าๆเนาะเขาบอกว่ารัฐบาลไทย 16 สิงหาคม เด่น 9156 เขาฟัน 6 นะคะ แล้วก็เน้นเลย 2 ตัวเจาะ 15 16 91 95 96 นะคะ 3 ตัวเจาะ 915 916 ชุดรวย 916 นะคะ ชื่นชอบผลงานของแอดแมงปอไหมคะแม่ๆ แต่รู้สึกว่าในแนวทางเขามีเลขตรงใจแอดมินเนาะ 0595 อย่างนี้นะคะทุกคนเนาะตามทั้งตำลาวแล้วก็ตำไทยเนาะ 05 ออกลาวบ่อยๆนะคะทุกคนเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อแม่ๆแอดแมงปอนะคะ อันนี้ได้มาแค่ 2 ใบเนาะได้มาแค่ชุดสรุปพิเศษแล้วก็ชุดข้างบนข้างล่างของเขา ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งเลขดับอะไรของเขาอะเดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้อีกทีนะทุกคนดูใบนี้ไปก่อนเนาะเพราะว่าปกติแล้วแต่ละงวดที่เขาปล่อยมามันจะมีทั้งหมด 5 ใบนะทุกคนมี 2 ใบเอาไปก่อนละกัน ต่อไปแอดดังเม็ดทรายนะคะ รู้สึกว่าแอดมินจะยังไม่ได้นำเสนอนะคะ ทุกคนเนาะเป็นเลขดับ 2 ตัวตรงข้างบนคือ 4134271003 96897265 แล้วก็ 58 นะคะแม่ๆ อันนี้เป็นเลขดับก็คือเลขที่ไม่มาในงวด 16 สิงหาคมนี้นะคะ ของแอดดังเม็ดทรายเนาะรู้สึกว่าแอดมินจะยังไม่ได้นำเสนอเนาะรู้สึกว่าจะนำเสนอไปแค่เลขชุด 2 ตัวของเขาแล้วก็เลขวิ่งนะคะ แม่ๆลองย้อนดูคลิปได้เนาะแล้วก็ดับข้างล่างคือ 4 6 3 7 2 8 1 9 0 0 9 1 8 2 7 3 6 4 แล้วก็ 55 นะคะ ทุกคนเนาะแม่ๆลองแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ แอดดังเม็ดทรายเด้อต่อกันเลยที่แนวทางทายาทรัฐบาลนะคะ 1 สิงหาคมหลุดเนาะแม่เนาะเลขออก 04146 นะคะ ทุกคนไม่เป็นไร มาตามต่องวดนี้กันทายาทรัฐบาลของแอดวิษณุนะคะ เลขฟัน 7 และ 8 ชุด 2 ตัวเจาะ 17 19 79 นะคะ แม่ๆเนาะแล้วก็มีเน้นมาให้คือ 82 แล้วก็ 72 3 ตัวเจาะหางเดียวแขนแขน 9 7 1 นะคะ ทุกคนชื่นชอบไหมแนวทางทายาทรัฐบาลของแอดวิษณุแคปไว้เป็นหลักฐานนะคะ แล้วก็ 16 สิงหาคมนี้ มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงทุกคนเมื่อกี้แอดมินพูดว่าอะไรนะแคปไว้เป็นหลักฐาน แคปไว้เป็นแนวทางเด้อแม่เด้ออาจจะพูดเร็วไปหน่อยเนาะมันพูดหลายคลิปแล้วมันไปเร็วนะคะแม่ๆถ้าแอดมินพูดเร็วไปใน YouTube อ่ะเขาจะมีฟีเจอร์ตรงฟันเฟืองตั้งค่านะคะ คือให้มันสามารถเลือกได้ระดับความเร็วความช้านะคะ ตอนเรากดดูหน้าวิดีโออ่ะมันจะมีรูปฟันเฟือง แล้วก็เข้าไปกดได้เลือกระดับความเร็วนะคะ ทุกคนเนาะแต่ว่าแอดมินพูดเร็วแอดมินพอรู้อยู่เด้อแม่ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ข่าวนี้หลากหลายท่านก็น่าจะพอทราบนะคะ เกิดเหตุเครื่องบินที่ประเทศบราซิลเนาะตามเวลา ประเทศไทยวันที่ 10 สิงหาคม เที่ยงคืน 10 นาทีนะคะทุกคนเนาะเครื่องบินตก เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ผู้โดยสาร 58 คน แล้วก็ลูกเรือทั้ง 4 คนรวม 62 นะคะ ชีวิตเสียชีวิตยกลำเลยนะคะทุกคน มีใครได้ดูคลิปตอนเครื่องบินตกอย่างทุกคนเนาะ แอดมินก็ขอแสดงความเสียใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสียที่ประเทศบราซิลด้วยเนาะ อย่างน้อยก็เป็นเพื่อนร่วมโลกของเรานะคะทุกคน ไม่ได้ไปดูข้อมูลเลยว่าสาเหตุหลักๆ คือเกิดจากอะไร แต่ที่แอดมินได้ดูคลิปเหมือนเครื่องบินมันหมุนลงมาแล้วมันก็ตกกระแทกพื้นเลยทุกคนเหมือนเสียการทรงตัวหรือว่าเกิดเหตุอะไรสักอย่างนะคะ ทุกคนยังไม่ได้ไปตามข้อมูลเลยเนาะ อันนี้ก็เอาข่าวมาเล่าให้พี่ๆแม่ๆพ่อๆฟังดูนะคะ ทุกคนเนาะก็ผู้โดยสาร 58 คน ลูกเรือ 4 คน รวม 62 คนนะคะ ที่เสียชีวิตนะคะ แม่ๆ มีใครอยากดูคลิปไหมแอดมินเอามาจากเพจอีจันเนาะ เครดิตเพจอีจันนะคะ ทุกคนขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วย
Gente, ó o avião caindo, gente, ó o avião caindo, ó o avião caindo. Caiu. Tá pega. Caiu. Tá porra, gente. Nossa, caiu bem ali no meio do mato. Caiu o avião. Tá porra, olha lá pegando fogo, gente. Tá porra. Nossa, e agora?
Tu gravou, cara?
Gravei, gravei, nossa. Tá. Caralho, gente, o avião caiu aqui, hein?
Não.
Puta que pariu, mano. Eita. Vou mandar. Eita porra, gente, o avião caiu aqui, hein? Aqui na capela, mano. Eita.
Rapaziada, ó o avião caindo, mano. Mano, ó o avião caindo, velho. Mano, ó o avião caindo, mano.
Pessoal, acabou de cair um avião aqui agorinha, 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 agorinha. Aqui na Aristóteles Mendes.
Cuidado de explodir, meu, cuidado!
Não tem o que fazer.